เพชรพารวยสวัสดีซี่สุผู้สุคนกับผม มาแล้วพี่น้อง ลาวพัฒนา คนริมทาง วันจันทร์ที่26สิงหา2567เมื่อวันศุกร์ที่23ลาวพัฒนา3ตัวบนมันออก254ลาง28เป็นยังไงพี่น้องโชคหมานครับ คนริมทางกันบ่ ของคนริมทางนี่ก็คือเขาตรงๆแต่มันเป็นตกกันของเพิ่น เลขวิ่งกับ8กับ9 9กับ8ก็คือเข่า8เนาะพี่น้องเนาะ เลขวิ่งของเพิ่น เลขวิ่งรูดเข้าที่8เพิ่น วิ่งรูดเข้าที่8ส่วนจับคู่นี่เป็นตกกัน81 82เนี่ย เข้าตกกันพี่น้อง FC คอมเมนต์มามื้อเช้าเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบ้าถึงหยังทางอุบลว่าซั่นเอา มันก็คือว่าเนาะพี่น้องเนาะแต่ละเขตแต่ละจังหวัดก็เอาบ่คือกัน ตะมุกดาหารก็ยังเอาเลขหน้าเนาะพี่น้อง อุบลเพิ่นก็เอาเลขหน้า ว่าเลขสร้างคมเพิ่นว่าเลขสร้างคมเขานะทางอุบลนี่ เข้า3ตัวโตดนี่เลขหน้านี่ ก็1 5นี่51นี่ ทางอุบลเพิ่นเข้า FC เพิ่นคอมเมนต์มาว่าเลขสร้างคมเข้าเด้อบ่ได้หลุดว่าซั่นเพิ่นว่า แต่คนก็เบิ่งหลายอยู่ดิพี่น้องมีผู้หนึ่งผู้เดียว เว้าถึงให้หยังงันทางอุบลบัดว่าเอา มันก็ ทางไผทางมันเขตไผเขตมันก็เอาบ่คือกันเนาะมันบ่แม่นรัฐบาลไทย คันรัฐบาลไทยเก่าตัวเดียวกันอยู่แต่ลาวพัฒนานี่ บางจังหวัดเพิ่นเก่าเลขหน้าบางจังหวัดเพิ่นเก่าเลขท้ายเนาะพี่น้องเนาะมันบ่คือกัน ก็อย่าว่ากันพี่น้อง ที่จังหวัดที่ละจังหวัดที่ละอำเภอมันเอาบ่คือกัน มันบ่แม่นรัฐบาลไทย อ่ะพี่น้อง FC ท่านใดสนใจเข้ากลุ่มเข้าฟรีบ่ได้เสียเงินเสียค่ามีหยังพี่น้องเอ้ย เข้ามาเด้อมีลาวมีฮานอยรัฐบาลไทย ให้ดีไลน์มาตามเบอร์นี่ล่ะ วันจันทร์26ลุยเลยพี่น้อง เขียนผิดเขียนถูกก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเอ้ย ลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อ เอ้า นั่นเห็นบ่ โอ้ยเว้าเศร้าคนหนึ่งหัน เขียนผิดเขียนถูก เป็นแต่ FC วายคู่มืออยู่ดอก คนริมทางเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเขียนใหม่ก็ได้ เลขวิน 0 1 2 7 8 9 คนริมทางเพิ่นบอกอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าคันว่ามักเพิ่นจับคู่ก็จับเอาวินเอา วิ่งรูดบนล่าง8กับ9ตัวเก้าอีก เอา8กับ9 9กับ8เขียนคือเก่าแล้วพี่น้องมันจังอีกขังมันจังอีกเขา ที่จริงแล้วเพิ่นให้8กับ9อันนี้เขียน9กับ8นี่แหละมันจังขังคืองวดที่แล้วเห็นบ่ งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้8กับ9อันเขียน9กับ8นี่ จับคู่ตัวเน้นนะพี่น้องนี่ตัวเน้น ตัวเน้นจะมี 8 0 8 1 9 0 9 1อันนี้ตัวเน้นของเพิ่นนะพี่น้องเด้ออันนี้ตัวเด่นตัวเน้นของเพิ่น ก็ยังมีตัวกัน เมื่อวันศุกร์ก็เข้าตัวกัน 70 71อันนี้คือตัวกัน ตัวกันนะพี่น้องนี่ เอาพี่น้องเขาแคปหน้าจอด้วยครับเด้อ ก็มาเบิ่งลายมือของเพิ่นนี่เห็นบ่ เลขวิ่นกับ012 789วิ่ง8กับ9ตัวเน้น80 81 90 91ตัวกัน70 71นี่เพิ่นเขียนบอกความเด้อพี่น้องเด้อถ้าบ่มักจับคู่ ถ้าบ่มักผมจับคู่ก็จับเอาเองนั่นเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เลขติดเลขวิ่งตามที่ผมอ่านไปนี่พี่น้อง ก็วิ่ง รูด8กับ9แต่ไม่เขียนเก่าก่อนคือเก่าตัวเดียวกัน80 81 90 91ตัวกัน70 71เอาแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ มักชอบตัวใดเฮากับพิจารณาเบิ่งบ่มักเฮากับผ่าน ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ขอบคุณคนริมทางหลายๆครับผม เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพชรพารวยนะครับเด้อ มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไป ทางช่องหน่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ยังบ่ทันดังทั้งพันยังบ่เด่นน้ำเขา ฝากในได้พี่น้องเด้อเอาขอให้รวยๆเฮงๆปังๆกันสู่ผู้สู่คน สำหรับคลิปนี้เพชรพารวยสวัสดีครับผม